สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาพูดถึง ส่องกล้องอัลตราซาวด์ ส่องกล้องแบบลงกระเพาะนะครับผม คือ ผมกว่าจะได้ส่องนะ ก็ หกเจ็ดแปดเดือนได้ครับผมแปดเดือน คือแบบ ผมรักษาประกันสังคมอะครับผม ก็คือกว่าเขาจะส่งลงไปหาหมอเฉพาะทางอะไรตอนนั้นน่ะอ่ะ ก็คือ อาการผมก็มันก็มันก็แย่มากเลยนะ ผมก็คิดว่า คือถ้าส่องไปแล้วผมคงเจอมะเร็งคงเจออะไรแน่เลยแบบในท้องผมเนี่ยอะไรแบบเนี้ยอ่ะเดี๋ยวมาพูดก่อนว่า คือตอนหมอเขาจะนัดตรวจเนี่ยเขาจะให้เราของผมจะตรวจจะจะส่องช่วงเช้าครับผมเขาจะให้เราอดอาหารก่อนเที่ยงคืนคือหลังเที่ยงคืนไม่ให้กินอะไรเลย คือให้กินแค่น้ำเปล่าเช้ามาก็คือมารอต้องต้องกินแค่น้ำเปล่าคือตอนนั้นอาการเราก็แย่นะแต่คือต้องแบบต้องอดอาหารนะครับผมเพื่อไม่ให้มีอาหารในกระเพาะคือเขาจะได้ส่องง่ายครับผม เอ่อผมก็อดแบบแต่กินได้แค่น้ำเปล่าเดียวโอ้โหทรมานมากเลยตอนนั้นแบบ การที่มารอหมอกว่าๆผมจะได้ส่องนี่ประมาณสิบโมงครับผมเช้าก็ไม่ได้กินไม่กินกรดยิ่งขึ้นอีกโอ้โหสุดยอดเลยแต่ก็ทำไงได้ครับผมก็ก็ต้องรอแล้วครับผมตอนนั้นน่ะ ก็คืออดอาหารเนาะหลังก่อนเที่ยงคืนจะไม่กินอะไรเลยถ้าช่วงเช้าส่อง การส่องเนี่ยหมอก็จะบอกว่าจะมีแบบว่า อันดับแรก ก็คือจะแบบเหมือนเหมือนวางยาครับผมวางยาสลบก็มีแล้วก็แบบว่าพ่นพ่นยาชาเข้าปากครับผม พ่นยาชาเข้าปากตอนนั้นผมก็ตื่นเต้นนะแบบคือมันเป็นครั้งแรกอะกลัวมากเลยแบบนู่นนี่แล้วก็คิดว่าข้างในคงเละเทะไปหมดอะอะไรเงี้ยแต่คือพอถึงเวลาปั๊บนะเขาก็จับเรา ไปแบบในห้องครับผมในห้องส่องก็ไม่มีอะไรมากมี มีอุปกรณ์ส่องก็จะเป็นสายๆครับผมเหมือน เหมือนสายเหมือนสายไฟสีดำๆครับผมกล้องเขาอะอ่ะแต่ของผมอะแบบไม่วางยาเขาก็จะเอาเข้าเข้าในปากเรา มันจะมีแบบว่าเหมือนเหมือนอะไรมาสวมในปากเราก่อนแทงลงไปถึงคอก่อนก่อนหน้านั้นต้องฉีดยาชาก่อนนะครับผมสักพักหนึ่งอ่ะพยาบาลหมอเขาจะพูดกันแป๊บพูดคุยนู่นคุยนี่เหมือนเหมือนให้เราเพลิดเพลินไปด้วยครับผมไม่มีอะไรน่ากลัวแต่พอเขาบอกเราส่องนะเขาจะให้เรานอนตะแคงนะถ้าผมจำไม่ผิดนอนตะแคงแล้วก็ส่องไปบอกแล้วเขาบอกพอจะถึงคอก็บอกกลืนนะเขาจะพูดให้เรากลืนเราก็กลืนอึกลงไปแต่น้ำลายจะไหลตลอดเลยครับผม น้ำลายอ่ะคือกดมันขึ้นน้ำลายก็ไหลแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีที่ดูดน้ำลายให้มีคนเช็ดปากให้อ่ะแต่หมอเขาส่องแป๊บเดียวส่องแล้วเขาจะถ่ายแบบถ่ายรูปปุ๊บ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  คือจะได้ยินเสียงเขากดแช่แช่แล้วแล้วในในในสายไอ้ที่ส่องนะครับผม ก็จะมีน้ำฉีดลงไปด้วยนะฉีดฉีดฉีดลงไปเราก็รู้สึกแบบเฮ้ยมีน้ำแต่พอไปถึงหูรูดอ่ะกระเพาะอาหารอ่ะ พอถึงตรงนั้นปั๊บเขาจะหยุดก่อนอ่ะแล้วเขาจะบอกว่า กลืนนะเดี๋ยวเตรียมตัวกลืนนะอ่ะจะกลืนอีกรอบนึงแต่ก่อนกลืนน่ะเขาจะฉีดน้ำลงไปก็เหมือนว่าให้ร่างกายแบบว่าเหมือนเหมือนเรากลืนอาหารปั๊บเหมือนเหมือนแบบหูรูดกระเพาะมันจะเปิดอะเนาะผมคิดว่าน่าจะประมาณนี้เขาก็ฉีดน้ำฉีดน้ำฉีดน้ำ คือผมก็รู้สึกว่าน้ำอยู่ในอยู่ในหลอดอาหารเลยนะพอบอกว่าเออกลืนปั๊บพอผมกลืนปุ๊บนะมันก็ฟึบลงไปเลยนะอ่าแล้วเขากล้องอ่ะเขาไวมากเขาฟึบลงไปอ่า แต่คือผมเห็นจอแวบๆนะเพราะจอมันอ่ะมันมันตั้งแบบนิดๆเดียวผมเหล่ๆมองอะไรอย่างเงี้ยแต่หมอเขาก็คุยนู่นคุยนี่กันแบบคุยคุยกับพยาบาลผู้ช่วยอ่ะเราก็ฟังเขาไปเพลินไปอะไรอย่างเงี้ยอะไรแบบเนี้ยแป๊บเดียวเหมือนแล้วเขาก็ส่องไปข้างในอ่ะ ส่องไปข้างในนี่แหละแบบแป๊บเดียวถ่ายรูปปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เหมือนแบบมีครีบเนื้อมีครีบอะไรคือแบบแต่เขาทำแบบไม่เจ็บไม่เจ็บครับผมไวมากแป๊บเดียวไวมากคือไม่มีอะไรน่ากังวลน่าเป็นห่วงเลยอะไรแบบเนี้ยคือถ้าถ้าเลือกได้ผมว่าก็ส่องแบบพ่นยาชาก็ได้นะคือมันมันไม่ต้องแบบมาวางยาสลบเราครับผมมันผมว่าผมว่ามันง่ายดีอะ คือแรกๆถ้าคนคนไหนรอบแรกก็อาจจะแบบ ซีเรียสเนาะแบบคือกังวลน่ะผมคนนึงก็กังวลมากเลยไอ้ส่องกล้องอะไรไอ้เกี่ยวกับการรักษาเนี่ยอ่ะ พอเราส่องเสร็จปุ๊บปั๊บอ่ะเขาเอากล้องออกก็มันเหมือนจะอ้วกอ่ะ <laughs> ก็คือแบบเขาจะให้เรามานอนรอดูอาการก็คือจับชีพจรเขาจะเดินมาวัดชีพจรวัดความดันอยู่ตลอดเวลาเขาก็จะถามว่ามีอาการจะอ้วกคลื่นไส้อะไรไหมคือเขาดูผลข้างเคียงครับผม ถ้าเกิดว่าชั่วโมงนึงมั้งผมนอนรอคือไม่มีอะไรก็เออเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ให้กลับบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าออกมารอหมอนัดใหม่อะไรแค่เนี้ยคือในการส่องกล้องก็ไม่มีอะไรมากครับผมคือมันไวมาก คือถ้าท่านใดที่ยังไม่เคยส่องแล้วกังวลอยู่ก็ไม่ต้องกังวลครับผม นิดเดียวแต่คือ เราจะมาทรมานตรงที่เราอดข้าวอดน้ำครับผมน้ำก็กินได้นิดๆหน่อยๆนะคือหลังเที่ยงคืนอาหารต้องไม่กินเนี่ย <coughs> มันทรมานตรงช่วงเช้าที่ไม่ได้กินข้าวนี่แหละสำหรับคนเป็นโรคอย่างเราอะ อ่ะ พอเสร็จผมส่องกล้องเสร็จเนาะแล้วไปอัลตราซาวด์ต่ออ่าไอ้นี่ก็ทีแรกผมก็คิดอัลตราซาวด์โหมันน่ากลัวเหมือนกันนี่หว่าฟังจากชื่อมันอะจากคนแบบเราไม่เคยป่วยเราไม่เคยแบบ เราไม่เคยต้องรักษาครับผมอุปกรณ์เทคโนโลยีมันเป็นยังไงเราเราก็ไม่รู้อะตอนนั้นนะอ่ะ แต่ห้องอัลตราซาวด์นี่จะน่ากลัวหน่อย <laughs> เพราะมันมืดๆแม่งแบบประมาณแบบเออเอาเราไปทำอะไรวะอะไรแบบเนี้ยเออพอแบบ ถึงหน้าห้องอัลตราซาวด์ปั๊บใจผมก็เต้นตุบๆ panic ก็มานะแบบคือมันกังวลอยู่แล้วอะจากสองกล้องก็แบบ ใจมันก็หายแล้วแต่ผมทำ ทั้งสองกล้องทั้งอัลตราซาวด์วันเดียวเลยนะอ่ะแต่แต่ลำไส้ใหญ่ผมไม่ได้ส่องเพราะว่าผมไม่ได้ปวดท้องหรือว่า แบบลำไส้เป็นแค่ลำไส้แปรปรวนร่วมด้วยเฉยๆครับเพราะว่าผมไม่มีถ่าย ถ้าไม่ถ่ายดำถ้าไม่อะไรอ่ะหมอเขาไม่ค่อยจะส่องให้หรอกลำไส้ใหญ่เพราะว่าในเมื่อเรายังขับถ่ายดูอะไรอย่างเงี้ยที่ผมทำถามมานะอ่ะพูดถึงอัลตราซาวด์ต่อผมก็ไปอัลตราซาวด์เอาเข้าห้องไปนอน นอนเสร็จปุ๊บอ่ะ เขาก็ให้นอนนอนแล้วแล้วเขาจะเปิดเสื้อเราอ่ะเปิดเสื้ออ่ะแล้วเปิดเปิดลงไปยันถึงถึงขอบแบบ ขอบกางเกงในลงไปต่ำกว่ากางเกงในอีกนะเพราะว่าเขาเขาต้องซาวครับผมเอาเขาจะมีเครื่องเขาเป็นเครื่องเครื่อง แล้วก็มีแบบว่าเป็นหัวหัวที่มาจี้ๆตรงท้องเราครับผม ก่อนจี้เขาจะทาเจลให้เรา ทาเจลเย็นๆ มันจะเย็นๆเลยเจลลื่นๆเย็นๆ เขาก็จะเอาแบบว่า ไอตัวจี้ๆเขาล่ะ มาลูดไปลูดมากับเจลลูดไปลูดมาสอนู่นนี่ดูนู่นดูนั่นดูนั่น อ่ะพอผมมองตรงจอมันเป็นขาวๆครับผม ตอนอัลตราซาวด์มันไม่ได้เป็นภาพเหมือน เหมือนเราส่องกล้องนะ อัลตราซาวด์คือมันก็แบบเหมือนมองแบบ คือผมไม่ใช่หมอผมก็คงมองไม่รู้เรื่องครับผม เพราะว่าเขาก็จะดูว่าอะไรปกติไม่ปกติ มีบวมมีโตบ้าอะไรของเขาอย่างเงี้ยมั้งผมก็ เนาะตามหลักวิชาการเขาตามความรู้ที่เขามี คือผมก็ได้แค่แบบเออเฮ้ยมันไม่น่ากลัวไว้อัลตราซาวด์เออผมก็ได้คิดเออนั่งเพลินๆนอนเพลินๆแต่เขาก็คุยได้อะเพราะอัลตราซาวด์ไม่ต้องใช้ยาอะไรเลย ก็คือเหมือนเราไปนอนเฉยๆแล้วก็ลูดไปลูดมาอะไรเงี้ย อ่า มันก็ไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วงก็คุยกับหมอ หมอก็บอกปกติ อ่ะพอปกติปั๊บ เอาละ เนี่ยจุดสำคัญไม่ได้ว่าแบบว่า ตรวจมาแล้วปกติแล้วแล้วจะรู้สึกดีนะ เฮ้ยไอห่าเราเป็นอะไรวะทำไมเราผอมขนาดนี้เราเราเราเป็นขนาดแล้วกินเฮ้ยมันปกติได้ไงวะมันไม่มีสาเหตุได้ยังไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยความเครียดเนี้ยน่ากลัวครับผมเพราะว่ามันทำให้เราเครียดทำให้เราวิตกกังวลสับสนกระสับกระส่าย จะทำยังไงดีแบบเออเฮ้ยมันปกติทุกอย่างเลย คนอื่นเขาตรวจกันไปโรคอื่นเนี่ยคือตรวจแล้วไม่มีอะไรเขาดีใจกันเออสาเหตุมันไม่ได้มากมายไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงแต่ไอ้โรคเราเนี่ย <coughs> เนาะ ตรวจแล้วมันทำไมแบบไม่มีอะไรยิ่งเครียดไปใหญ่เลยผมเชื่อว่าหลายๆคนเป็นผมผมเป็นอ่าผมพูดจากประสบการณ์ผมเลยเป็นแน่นอนเฮ้ยทำไมมันมันทำให้เราเครียดได้ขนาดนี้วะ เออคือแบบ ตรวจแล้วดีแทนที่จะรู้สึกดีอ่าเนี่ยกว่าจะหลุดพ้นตรงนั้นมากว่าจะทำใจได้กว่าจะเข้าใจกับมันโอ้โหทรมานน่าดูเลยแต่ ก็ไม่ได้ซีเรียสอ่ามันผ่านมาแล้วอ่าแต่อยากจะฝากถึงท่านใหม่ๆท่านที่กำลังเป็นหรือก็กำลังจะไปส่องกล้องหรือกำลังมีความวิตกกังวลอ่ะส่องกล้องหรืออัลตราซาวด์หรืออะไรพวกนี้ไม่ต้องกังวลครับผมตรวจไปแล้วถ้าตรวจแล้วไม่มีอะไรตรวจแล้วปกติ ขอให้ท่านอย่าเครียดนะครับผมอย่าเป็นเหมือนผมในวันนั้นที่มันเครียดที่มันสับสนให้ท่านดีใจได้เลยว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นโรคอื่นอ่าแล้วให้ท่านกลับมาควบคุมอาหารอย่างจริงจังออกกำลังกายบ้างอ่าการนอนการอยู่การกินอารมณ์ควบคุมเนี่ยการรักษามันอยู่แค่ตรงนี้ครับผมคือดีแล้วที่เราไม่เป็นอย่างอื่นไม่ต้องไปผ่าตัดไม่ต้องไปรักษาอย่างอื่นต่อเนื่อง จงคิดว่ามันดีแล้วครับผมอย่ากังวลเลยเชื่อผมอย่ากังวล ตรวจแล้วไม่มีอะไรยิ่งต้องดีใจการกังวลจะทำให้เรากลับมาสู่สภาพเดิมเครียดกังวลวนเวียนอย่างเงี้ยโรคเราก็จะหายยากเพราะโรคเราจะเป็นโรคที่แบบ รักษาไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาอะครับผมอ่ามันเป็นโรคที่รักษานาน นานจริงๆผมไม่เคยเจอโรคอะไรแบบนี้เลยแบบพอเจอแล้วแบบเฮ้ย แบบ ยังไงอะมันไม่ได้มันไม่ต้องกลัวอะไรแล้วอะความทรมานมันอะมะเร็งก็มาเถอะอะไรแบบเนี้ยคือผมแบบ คือแบบผมปลงแล้วอะกับกับโรคนี้นะเจอโรคนี้ปั๊บแบบชีวิตผมแบบ มาเหอะอะไรก็มาได้แล้วมาเจอเจอทุกอย่างก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่คือแบบ มันไม่มีอะไรครับผม ทุกคนสบายใจได้เลยนะครับผม ยิ้มเข้าไว้ครับผมเชื่อผมแบบคือหัวเราะมันไปเถอะบ้าๆบอๆไปของเราวันหนึ่งอ่ะเออใช้ชีวิตของเราไปครับผม เชื่อผม อย่ากังวลครับผม เดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะมา พูดเรื่องแบบประมาณเกี่ยวกับความกังวลความอะไรนี่แหละอ่ะทำไมเราถึงแบบไม่หายบางคนคุมอาหารมานานๆทำไมไม่หาย บางทีมันมีจุดแค่นิดๆหน่อยๆอ่ะเดี๋ยวยังไงก็ทั่วถูกใจก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ตอนนี้คนติดตามก็นิดๆหน่อยๆครับผมก็คือแบบมาแบ่งปันเพื่อนๆเฉยๆความหวังก็ไม่ได้มีนะหวังแค่ให้คนหายครับผมผมย้ำเสมอว่า อยากให้ใครฟังผมแล้วมีกำลังใจหายดีขึ้น เขายิ้มได้ อ่ะผมก็รู้สึกได้ เพราะว่าบางบางคนเขาก็ทักมาหาเออขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ คือแบบแค่เนี้ย ชีวิตผมก็ happy แล้ว อ่ะเนาะครับผมฝากด้วยนะครับเพื่อนๆครับ